โอเคครับผมวันนี้อยู่กับ Pixelmon World ผมสำหรับรอบชิงชนะเลิศนะผมนะรอบแรกเลยนะเพราะว่ามีผู้แข่งขันสองคนนะฮะ ระหว่าง เอ็น ไฮ กับคิสนาบีนะผมประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะฮะ โอเคสำหรับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคน นะฮะก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับผมทุกคนก็ออนกันอยู่แค่นี้แหละนะฮะ <laughs> รอแล้วเราดูเราดูรอบรอบชิงรอบชิงที่แข่งครั้งเดียวนะ ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม ลุยเลยไหม เออ เอามีไรดอนมาด้วยฮะ ไป <coughs> อ่ะ โอเคเอ็นไฮอยู่ข้างล่างครับผมนะ ชนะบีอยู่ข้างบน ดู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 ปล่อยให้ลอยลอยลอย แบนกวางไดแม็กด้วยนะฮะ วัว วัว comeback วัวแคมแบ็ก โอ้ยโควิดยังไม่หาย ระวังวัวดุ เฮ้ยลาวาเผานี่ล่วงเลยนะ ลาวาเผานี่ไม่ตีเหรอ อีรับชั่น ถ้าอีรับชั่นแทน ถ้าลาวาเผาโดนหมูนะ เนี่ยฉันไม่โดนหมูหรอก อ้าวตียีราฟ อืม อ้าว เหลือหนึ่งต่อหนึ่ง เอาไอ้ มีฟื้นเลือดสตาร์ทเบอร์รี่อ่ะเออติดไฟติดไฟต่อ โพเทคอีก turn นึงก็ชนะแล้วเนี่ย ไงล่ะไงล่ะ คือแหวนของข้าแพ้เอ้ยยังมีอีกตัวเหรอวะ ได้ไงอ่ะ ทำไมมันออกมาทีละตัววะ ไหนใครชนะ อ่าฮินาเซอร์บีแพ้แพ้นะ อ้าว ไม่โอ้โห อ่ะเอาไปเออ คิสเนะบี แล้วก็เอ็นไฮ อ่ะ ทำช่องม่อนให้ อ่าทำช่อง ให้ว่าง อ่าเดี๋ยวเสกเข้าตัวเลยเออ เดี๋ยวเสกควายเข้าท้องเลย แอดจะเสก ควายเข้าท้อง เนี่ย <laughs> โอเค จะเปิดอู่ อ่า เอ็นไฮเนาะ เอ็นไฮแชมป์ เอ่อใส่วันที่ไว้ด้วย สิบแปดทับห้าทับสองห้า ไปในห้อง Hall of Fame โอเค เอาละนะ เอ่อ โปเกซีคิซึเนะบี เอ็นไฮโอเค อ่าคิซึเนะบีได้หนึ่งตัวแล้วผมนะ ส่วน เอ็นไฮได้สองตัว คิซึเนะบี แรนดอม เลเจนดารี่ เลเวลหนึ่ง โอเค เป็นลูเกียนะครับผม ต่อไปเป็น เอ็น ไฮ โฮโอ แล้วก็คัฟฟูนะ อ้าว อ่ะ ไอ วี บวกหนึ่ง ตื้อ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  กำลังเช็ค ไอ วี กันก่อนนะ เป็นโฮโอ เอช พี เฮ้ย ทีละคน ทีละคน ทีละตัว <laughs> อันนี้โฮโอของใครโฮโอของใครเนี่ย ก็คือด่วน โอ้ ไม่เอา ไม่เอาลาต้ามาก่อนล่ะ เอาโถเอ้ย ใครจะรู้ ไม่คือลาต้าด้วย Special Attack ใส่ไหนวะเนี่ย โอเค มา ดูเกียร์ โอ้สเปซศูนย์ โอเค ครบ ครบนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ลูเกีย <laughs> ลูเกียมินิมอลเออ โอเคครับผมนะ วันนี้ไปละ สวัสดีครับผม